ทุกคนดู ปีนี้โล่งมาก ส่วนต้นนี้ก็มีลูกหน่อยนึงแต่ยังไม่สุก นี่ ดู ท้องฟ้าสวยมาก โอเค ดูเงาะนะคะ เงาะยังเขียวอยู่เลย ไม่มีลูกไหนยังแดงนะคะ ไม่มีลูกไหนแดงเลย เข้าสวน เดือนละครั้ง ปีละครั้ง ปีนี้เข้ามาสองครั้ง มีแดงอยู่หนึ่งลูกนะคะ ดูนะคะ เงาะก็เป็นไม่เยอะนะคะ ปีนี้ อืม ดูนะคะ นี่คือต้นเงาะ มังคุดไม่มีลูกเลย ต่อไปลองกองยังเขียวอยู่นะคะ ลูกเล็กอยู่เลย อืม มันต้นใหญ่ แต่ว่า ยังเล็กอยู่ นี่นะคะ อืม นี่ต้นทุเรียนสูงเสียดฟ้าของเรานี่คือชะนีไข่ที่กินอร่อยที่สุด เลย ปลูกมานานมากนะคะ ยังไม่ตาย แดดดีมาก ยุงก็ดี โอ้ย